สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะวันนี้จะเป็นการมาทำนายดวงของชาวราศีมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนก็ฟังคลิปนี้ได้นะคะการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะและเป็นดวงของ ชาวราศีมีนลัคนามีนช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะ การทำนายอาจจะตรงกับบางท่านและไม่ตรงกับบางท่านนะหรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเก็บเอาคำทำนายไปตัดสินใจเรื่องใหญ่นะคะในชีวิตของตัวเองจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ใบแรกนะคะใบแรกชาวราศีมีนได้เด็กถือเหรียญค่ะนะคะตัวตนคุณได้เด็กถือเหรียญนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษาที่เข้ามาดูนะคะในคลิปนี้นะตัวคุณอาจจะทำผลงานด้านการศึกษาได้แบบดีเด่นดีเลิศนะเป็นที่แบบถูกอกถูกใจนะคะ กับตัวเองแล้วก็ญาติผู้ใหญ่หรือว่า คุณครูบาอาจารย์นะคะถ้าชาวราศีมีนที่เข้ามาฟังนะเป็น ผู้ใหญ่นะอยู่ในวัยพ่อคนแม่คนนะบุตรหลานบริวารของคุณนะอาจจะนำความสำเร็จมาให้นะแบบเรื่องการศึกษาได้เกรดดีๆหรือว่า ทำผลงานได้เป็นที่น่าชื่นชมนะคะสำหรับนี่ค่ะแล้วใบไพ่ขยายตัวตนนะคะเป็นไพ่ นะ ราชาถ้วยค่ะนะ King of Cup ราชาถ้วยนะคะ นะ คุณจะมีผู้ใหญ่นะสนับสนุน นะผู้ใหญ่เมตตาและเห็นผลงานของคุณนะคะถ้าคุณทำงานนะถ้าคุณ ทำงานในองค์กรหรืออะไรแล้วแต่นะเพื่อนร่วมงานหรือเด็กรุ่นน้องช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีนะรวมถึงเจ้านายผู้ใหญ่นะคะก็สนับสนุนคุณเช่นเดียวกันนะเพราะผลงานคุณเป็นที่เข้าตานะคะ ใบที่3นะคะได้9ดาบนะ ระวังเรื่อง สุขภาพนะของคุณหรือคนในบ้านคุณมีการนอนดึกนะคะนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้ามาไม่ค่อย ผ่องใสนะคะคือปวดเศียรเวียนเกล้าตลอดเลยเนี่ย นะปวดเศียรเวียนเกล้าตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้พักผ่อนเยอะๆนะท่านที่อยู่ในวัยที่นี่นะแบบอย่าติดโลกโซเชียลเยอะเนาะเพราะว่าบางทีคุณจะนอนดึกเพราะสิ่งเหล่านี้นะและ เช้ามาคุณก็จะไม่สดชื่นคุณจะมีความรู้สึกเพลียๆตลอดนะแล้วง่วงตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไหมคะ ใบที่4ค่ะตำแหน่ง ไพ่ของตำแหน่งคู่ครองคนรักค่ะได้5ไม้เท้านะช่วงนี้ระวังการขัดแย้งกับคนรักนะคะ และคนที่คุณรักรวมถึงบุคคลที่เป็น แวดล้อมเนาะในกลุ่มคนทำงานด้วยนะมันจะมีทั้งคนที่รักคุณและคนที่เมตตาคุณเห็นผลงานคุณและมันจะมีคนที่ขัดแข้งขัดขาคุณด้วยนะคะแต่ห้าไม้เท้าเนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งคู่ครองคนรักทายว่าคุณและ เครือญาติหรือว่าคนที่คุณรักนะจะมีเรื่องถกเถียงกันนะคะดึกแล้ว <laughs> จะมีเรื่องถกเถียงกันนะคะเนี่ยค่ะระวังเนาะระวังการถกเถียงทะเลาะเบาะแว้งนะคะแต่ใบนี้ยังไม่ถึงขั้นแตกหักนะคะห้ามไม้เท้าค่ะ นะฐานดวงที่ผ่านมาได้ไพ่เดอะฟูค่ะ นะอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณอาจมีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งกลับมาแล้วนะเนี่ยค่ะ คุณเดินทางไปไหว้พระทางน้ำหรือไปท่องเที่ยวกลับมาแล้วใช่ไหมคะ ไพ่ในตำแหน่งของอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะได้9ถ้วยค่ะ นะคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องอาหารการกินนะของฝันของฝากนะ ระวังสักนิดนึงนะคะระวังเรื่องของน้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวความดันเบาหวานจะมานะคะเนี่ยค่ะนะแบบ ช่วงนี้ทุเรียนเยอะด้วยนะระวังนะระวังอวบขึ้นนะคะ นะใครอวบแล้วพิมพ์มาว่าอวบนะ <laughs> นะไพ่ในตำแหน่งความคิดภายในใจ คุณได้ไพ่3เหรียญค่ะใครที่คิดอยากจะ เปลี่ยนงานย้ายงานหรืออยากเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะไพ่ใบนี้นะเป็นตำแหน่งความคิดของคุณนะคุณกำลังคิดอยู่ใช่ไหม นะ คุณกำลังคิดจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะหรือคุณกำลังคิดที่จะ ไปทำงานต่างประเทศนะบางท่านไปท่องเที่ยวบางท่านไปทำงานเลยนะนี่ค่ะ นะไพ่ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ไพ่พระค่ะ นะได้ไพ่พระดีมากในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะเวลาวันพระหรือว่าอะไรอย่าลืมไหว้ท่านทุกวันพระนะคะนะอย่าลืมนะคะตั้ง อะไรอ่ะตั้งเตือนไว้ในโทรศัพท์ก็ได้ว่าพรุ่งนี้วันพระหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่มุ่งหวังของคุณนะคะคุณ ความคิดภายในใจคุณอยากจะไปเดินทางไปต่างประเทศอยากมีเงินก้อนเข้ามาเนาะเพื่อจะได้ใช้สอยนะแล้วก็ อะไรต่างๆนะ คุณจะมีเงินเข้ามือมาค่ะราชินีเหรียญค่ะนะราชินีถือเหรียญเข้ามือคุณค่ะเงินจะเข้ามือคุณแบบงงๆเงินจะเข้ามือคุณมาแบบ เฮ้ย ปกติแล้วคุณทำอาชีพเนี้ยเงินไม่เยอะเท่านี้นะเดี๋ยวคุณจะมาแปลกใจว่าทำไมอยู่ดีๆเงินมันเพิ่มขึ้นนะทายว่านะ สิ่งที่คุณคิดคุณหวังคุณทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิจการงานส่วนตัวหรือว่างานในองค์กรต่างๆนะอาจจะมี OT เพิ่มนะหรือ คุณทำอาชีพเสริมนะมันมีเงินรายได้ที่เข้ามาแบบเข้ามาง่ายกว่าที่คุณคิดนะเนี่ยค่ะแล้วคุณจะได้เงินไปกอบเป็นกำนะคะ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะได้ไพ่7ถ้วยนะคะ นะถ้าคุณฝันนะฝันในความฝันคุณเป็นฝันเห็นแก้วแหวนเงินทองอย่าลืมตีจากตัวเลขจากความฝันนั้นนะคะแล้วก็ทำมันให้เป็นจริงนะคะเนี่ยโดยการเสี่ยงโชคนะคะเนี่ยค่ะเพราะว่าไพ่3ใบนี้ติดกันนะมีสิทธิ์ที่เงินจะเข้ามือคุณค่ะ ใบที่11นะไพ่ขยายคู่ครองคนรักได้ไพ่ The Death ค่ะ นะขยายตำแหน่งที่4นะ ตำแหน่งที่4ได้5ไม้เท้าค่ะ แล้วก็มา The Death นะระวังมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่คุณรักหรือคนในครอบครัวเนาะ เพราะว่าตำแหน่งคนรักคู่ครองอาจจะเป็นคนในบ้านก็ได้หรือว่า เช่นพ่อแม่ลูกหลานบริวารนะคะหรือเครือญาติที่อยู่ ใกล้ๆกันนะเนี่ยค่ะมีการขัดแย้งกันแล้ว The Death มานะคะ ทายว่านะคุณอาจจะแบบ จบกับใครบางคนแบบงัดกันแล้วไม่คุยกันเลยนะเหมือนตายจากกันเลยแบบไม่คุยกันเลยนะคะหรืออย่างหนึ่งนะคะมาในตำแหน่ง คนรักเนี่ย ให้ระวังนะข่าวไม่ค่อยดีนะเกี่ยวกับงานขาวดำเกี่ยวกับคนที่คุณรักนะ1ใน 4-5 คนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ มันจะมีบางคนที่ จะต้องไปงานขาวดำของเขานะอันนี้นะก็ไม่อยากให้เกิดนะแต่ไพ่มันสื่อมาประมาณนี้เนาะ ไพ่ขยายการงานการเงินนะคะ ได้ The Tower ค่ะใบสุดท้ายเลยนะใบสุดท้าย The Tower มานะบางท่านจบจากงานเก่าเนาะเพราะว่า ท่านมีไพ่เดินทางต่างประเทศนะคะ บางท่านจบจากงานเก่างานเดิมนะออกจากที่เก่าที่เดิมนะคะหรือในเรื่องของการเงินของคุณนะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังนะ เท่าไหร่นะมันจะมีเงินบางส่วนที่เข้ามานะเรื่องของโชคลาภแต่ในเรื่องของการงานนะเรื่องของการงานนะ ใบสุด Tower เข้ามาในตำแหน่งสุดท้ายนะทายว่าคุณอาจจะจบจากงานเดิมแล้วไปเริ่มงานใหม่นะคะ ในเรื่องของการเดินทางนะคุณต้องระวังอุบัติเหตุไว้บ้างนะคะเพราะว่า ไพ่ The Death มาติดกับ The Tower นะ The Death นี่ก็คือ ขี่ม้านะคะเนี่ยเดินทางลุยไปเพื่อไปงานขาวดำนะคะ เนี่ยและ The Tower มานะคะ หมายถึงอุบัติเหตุทางการใช้ยวดยานพาหนะนะทุกอย่างเลยนะ ให้เรามัดระวังไว้ด้วยนะคะ นะถ้า ขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์ให้ลดความเร็วนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าประมาทเนาะในตรงส่วนที่มีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ นะ กันไว้ดีกว่าแก้นะให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ สำหรับเรื่องของนะไพ่ธาตุนะคะ ไพ่ธาตุคุณมีธาตุน้ำค่ะเพราะคุณมีไพ่ถ้วยนะคะคุณมีไฟเพราะคุณมีไพ่ไม้เท้า นะ คุณมีไพ่เหรียญก็คือมีธาตุดินนะคะ คุณมีไพ่ดาบนะ คุณมีไพ่ดาบเท่ากับว่าคุณมีธาตุลมนะคะคุณมีดินน้ำลมไฟครบทุกธาตุนะคะ แต่ในเรื่องของธาตุลมนะคะให้ระวังการ ปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับนะให้พักผ่อนให้เพียงพอนะ ในเรื่องของธาตุไฟก็ให้ระวังนะอารมณ์ร้อนนะอารมณ์จะร้อนดั่งไฟเลยนะคะ <laughs> นะถ้าอารมณ์ร้อนขึ้นมาเนี่ยพังหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ในส่วนของสื่อนำโชคนะคะก็ทะเบียนบ้านค่ะทะเบียนบ้านสวยมากนะคะแล้วก็ทะเบียนรถนะคะ อายุคนเสียชีวิตค่ะอายุคนเสียชีวิตที่คุณไปงานขาวดำเขานะหรือว่า ในข่าวนะในข่าวดังๆต่างๆนะเกี่ยวกับคนเสียชีวิตนะคะ ให้ซื้อ เลขนั้นค่ะและตำแหน่งตัวตนของคุณนะตำแหน่งตัวตนของคุณได้ไพ่ดีค่ะได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะ ถ้ามีเด็กมาบอกนะมาบอกตัวเลขหรือว่าอะไรเงี้ยให้ลองเสี่ยงดูนะคะ สีเสริมดวงนะคะก็ได้แก่สีแดงสีเขียวค่ะ แล้วก็แดงเขียวแล้วก็ฟ้าน้ำทะเลค่ะ นะ ก็ดูดวงของชาวราศีมีนช่วงเดือนพฤษภาคมนะแล้วก็ได้ดูทั้งหมดแล้วนะคะ นะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะ และถ้าหากมีคอมเมนต์ติชมอะไรนะคะให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ